สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาประกาศผล4อันดับสาวๆจากเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะ ผมได้ทำคลิปให้มาทำการโหวตกันนะ ว่าชอบใครมากที่สุด โดยให้เลือกได้ 5 คน เรียงลำดับกันไป และผมก็ได้ทำการรวบรวมคะแนน ซึ่งมีผู้เข้ามาร่วมลงคะแนนถึง 420 ท่าน ก่อนประกาศผลเนี่ยผมอยากจะให้ทายก่อนว่าอันดับน่าจะเป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยมาดูผลว่าตรงกับที่คิดหรือเปล่า จากการโหวตเนี่ยก็จะมีตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ แต่ก็มีคนโหวตให้ด้วยนะ อย่างเช่น อาภรณ์เขียวเฟิงตู หรือว่าจะเป็นแม่ของชิงเฟิง หรือจะเป็นแม่ของพระเอกก็มีคนโหวตให้ หรือว่าตัวประกอบมากๆอย่างนักกระบี่ตระกูลอูชุยฮวาเนี่ยก็มีคนโหวตให้เหมือนกัน ผมจะเริ่มจาก 3 คนที่หลุดจาก 10 อันดับแรกก่อนนะ คนแรกอันดับที่ 13 คือ พี่หญิงใหญ่หรือว่าสุยจือหู เธอได้ไปทั้งหมด 30 คะแนน ส่วนอันดับที่ 12 ก็คือพระชายาของจิ้งอันอ๋อง ในเรื่องชื่อว่าเผยหนานเหวย ก็ได้คะแนนไปที่ 70 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 11 ก็คือองค์หญิงสุยจู คนนี้ตอนแรกจะได้แต่งงานกับพระเอก แต่ว่าพระเอกเนี่ยหนีไปท่องเที่ยวซะก่อน เธอได้คะแนนไป 80 คะแนน เอาล่ะทีนี้ก็จะเป็น 10 อันดับสูงสุดของสาวๆจากเรื่องนี้ อันดับที่ 10 นั่นก็คืออีโยเวย สาวที่ปลอมตัวมาเป็นนางโลมเพื่อที่จะสังหารพระเอก แต่ว่าจริงๆแล้วเธอก็ถูกหลอกใช้มาอีกทีนึง และภายหลังก็ดูเหมือนว่าจะมีใจให้พระเอกด้วย จุดเด่นของเธอก็คือ เธอจะอุ้มแมวสีขาวอยู่ตลอดเวลา บทบาทในเรื่องจริงๆแล้วไม่ได้เยอะนะ อาจจะไปมีบทในภาค 2 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ดาราที่มารับบทเนี่ยชื่อว่าเจียเจ๋อ อายุประมาณ 30 แล้ว เธอได้คะแนนโหวตไปทั้งหมด 112 คะแนน ก็อยู่ในอันดับที่ 10 นะ ต่อไปอันดับที่ 9 ก็คือ ลูกสาวของเศรษฐีหวังหวังชูตง หรือคือสาวน้อยผู้ขี่ตะภาพยักษ์ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ชอบพระเอกนะ แต่ว่าพอได้คุยได้รู้จักกันจริงๆ ก็ดูเหมือนว่านางจะมีใจให้ ดาราที่มารับบทชื่อว่าซุนหยาลี่ คนนี้เคยแสดงในเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้าด้วยนะ เป็นจงหลิง แล้วก็แสดงในเรื่องดุจดวงดาวกิตยศด้วย เธอได้คะแนนโหวตไป 154 คะแนน อยู่ในอันดับที่ 9 ต่อไปอันดับที่ 8 7 และ 6 เนี่ย ผมสปอยขึ้น 3 คนมาให้ดูเลยละกัน เพราะว่า 3 คนนี้คะแนนใกล้กันมากๆ คือห่างแค่ 3-4 แต้มเอง คือผมอยากจะยกให้เป็นอันดับเดียวกันด้วยซ้ำ ซึ่งอันดับที่ 8 ก็คือ หงสู่หรือว่าน้องมันเทศ สาวใช้คนสวยในชุดคลุมสีแดง คนนี้มีบทบาทน้อยมากๆเลยนะ ออกมาแค่ไม่กี่ตอน แต่ว่าได้คะแนนโหวตไปถึง 317 คะแนน คือคะแนนเนี่ยโดดมาจากอันดับที่ 9 เกินเท่าตัวอีกนะ ห่างกันถึง 163 คะแนน ตามนิยายเนี่ยจุดเด่นของหงสู่ก็คือ เธอจะมีกลิ่นกายที่หอมมาแต่กำเนิด หลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นสาวชุดแดงคนนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเธอแสดงละครดังมาหลายเรื่อง แล้วก็มักจะใส่ชุดสีแดง ตั้งแต่เป็นมกเตี้ยมชื้อในมังกรหยกภาคแรก พอมาในเรื่องสยบฟ้าพิชิตปัตตภีก็ใส่ชุดแดงอีก แล้วก็ในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารก็ใส่ชุดแดงเหมือนกัน นักแสดงเนี่ยชื่อว่าเมิ่งจื่ออี้ อายุประมาณ 26 ถึงบทจะน้อยนะแต่ว่าความสวยเนี่ยโดดเด่นมาเลย ต่อไปติดๆกันเลยนะก็คืออันดับที่ 7 นางก็คือแม่นางเฮอเฮอหรือว่าบางคนเนี่ยเรียกว่าน้องแพนด้าเพราะว่าเธอมีสัตว์เลี้ยงเป็นแพนด้าสามารถขี่ไปมาได้ เห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้นะนางดุไม่เบาเลยสามารถที่จะใช้มือเนี่ยแทนดาบได้ ก็จะมีบทบาทอยู่ในช่วงกลางๆเรื่องแล้วก็มาอีกทีตอนหลังๆถือว่าโผล่มาไม่ได้เยอะนะแต่ว่าก็ได้ใจคนไปเพียบเพราะว่าได้คะแนนไปถึง321คะแนนก็เฉือนอันดับที่8ไปแค่4คะแนนเท่านั้น โดยดาราที่มาแสดงเนี่ยชื่อว่าเหลียวฮุ่ยเจียอายุประมาณ23ปี ก่อนหน้านี้ก็แสดงละครมาประมาณสัก 4-5 เรื่องกับหนังอีกสัก3เรื่องได้แต่รู้สึกว่าจะยังไม่ได้เป็นนางเอกเลยนะ เรื่องที่หลายคนน่าจะพอรู้จักกันก็เรื่อง ท่านอ๋องเมื่อไหร่ท่านจะหย่ากับข้าภาค2ต่อไปอันดับที่6ก็คือเซวียนหยวนชิงเฟิงสาวสวยในชุดสีม่วงเป็นทายาทของตระกูลที่ปกครองการเดินเรือทั้งแผ่นดิน คะแนนเนี่ยห่างจากอันดับที่7มาแค่2คะแนนเท่านั้นนั่นคือได้มา323คะแนน คืออันดับที่6 7 8เนี่ยผมอยากจะให้อยู่เท่าๆกันเลยเพราะว่ามันก็จะพลิกไปพลิกมาไม่หนีกันเท่าไหร่ถ้ามีคนมาลงคะแนนเพิ่มอันดับก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปได้ถือว่าใกล้กันมากๆเลย ในส่วนของเซวียนหยวนชิงเฟิงผู้ที่มารับบทก็คือ Li Chun ก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะรู้จักเธอมาจากเรื่องหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรแสดงเป็นซือหลีหลี่นอกนั้นผลงานทั้งหนังทั้งละครเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ เอาแหละนี่ก็คืออันดับ 6-10 นะทวนกันอีกทีอันดับที่10ก็คืออีโย่เวยอันดับที่9คือชูตง อันดับที่8 7 6เนี่ยคะแนนใกล้กันมากก็จะเป็นหงสู่แม่นางเฮอเฮอแล้วก็เซเวียนหยวนชิงเฟิง ต่อไปก็มาลุ้นกัน5อันดับสูงสุดคือใคร ไปที่อันดับที่5นั่นก็คือซูซิลนะสาวตาโตแสนสวยก็เป็นชาวยุทธที่มาสวามิภักดิ์กับเป่ยเหลียงแล้วก็ถูกส่งให้มาคุ้มครองพระเอกนางมีวรยุทธ์ที่ดีพอสมควรอยู่แล้วนะแล้วก็สวยด้วย เธอมีคะแนนไปถึง435คะแนนเรียกว่ากระโดดห่างจากอันดับที่6มาเป็น100คะแนนเลย ดาราที่มารับบทเนี่ยชื่อว่าจางอี้ซ่างอายุตอนนี้ก็ประมาณ26ได้ มีผลงานก็มาประมาณหนึ่งแล้วนะ ที่น่าจะพอเห็นกันก็น่าจะจากเรื่องคดีปริศนาเมืองไคเฟิง แล้วก็จะมีซีรีส์ที่มาถ่ายทำที่เมืองไทยด้วยนะชื่อว่านักสืบไชน่าทาวน์ก็จะได้เห็นเธอพูดภาษาไทยอยู่บ้าง
เข้ามาได้ยังไงอะโรคจิต
ขอโทษค่ะ
ต่อไปอันดับที่ 4 นั่นก็คือพี่หญิงรองสวีเว่ยสง เป็นพี่สาวของพระเอกที่เก่งรอบด้านแต่ว่านางค่อนข้างจะดุนะพระเอกเนี่ยไม่ได้กลัวใครจะมีก็พี่หญิงรองเนี่ยแหละที่เขากลัว นักแสดงชื่อว่าเหวินหยงซาน อายุ 33 แล้วนะ ผลงานเนี่ยเพียบเลย หนังเนี่ย 20 กว่าเรื่อง ซีรีส์อีกประมาณ 10 เรื่องได้ บอกเลยว่าคนนี้มาแรงมาก จากตอนแรกๆที่แสดงเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้านะ ก็เป็นนางเอกหวังอีเยี่ยน ผมสังเกตจากคอมเมนต์ต่างๆ ดูจะยังไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ แต่พอเป็นพี่หญิงรองในเรื่องนะ คนชอบกันมากขึ้น และล่าสุดเนี่ยได้รับบทเตี่ยเมี่ยนในดาบมังกรหยกปี 2022 รู้สึกว่ากระแสดีขึ้นมามากๆเลย และเธอก็ได้คะแนนโหวตไปถึง 515 คะแนน อยู่ในอันดับที่ 4 เอาละเหลือ 3 อันดับสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยใครเดาถูกบ้างเนี่ยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าอันดับที่ 2 กับ 3 เนี่ยคะแนนสูสีกันแซงกันไปแซงกันมาตลอด จนมาช่วงหลังๆเนี่ยคะแนนถึงจะค่อยทิ้งห่าง และคนที่ได้อันดับที่ 3 นั่นก็คือ เจียงหนีนางเอกของเรื่องนั่นเอง นางเป็นองค์หญิงนะแต่ว่ามีสาเหตุต้องมาเป็นสาวใช้ของพระเอก ซึ่งนางก็พยายามจะลอบสังหารพระเอกแต่ว่าจริงๆแล้ว นางก็มีใจให้พระเอกนั่นแหละแต่ว่าปากแข็ง เพราะว่าเธอแสดงได้น่ารักดี ไม่ห่วงสวยด้วย ตอนยิ้มเนี่ยก็สดใส ส่วนตอนร้องไห้ก็น่าสงสาร ดาราที่มารับบทเนี่ยคือ Li Geng Xi อายุ 21 เอง ผลงานก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องเพื่อนร่วมชั้นผมเป็นต่างดาว แล้วก็ชะตารักสลับเกี้ยว เธอได้คะแนนโหวตไปถึง 673 คะแนน เอาแหละเหลือ 2 คน และอันดับที่ 2 ก็คือ นานกงฝูเย่หรือว่าใบหน้าจิ้งจอกขาว คนนี้โผล่มาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วก็สวยมากด้วย ซึ่งในนิยายเองเนี่ยตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่สวยสุดๆเหมือนกัน แถมวรยุทธ์ก็สูงด้วย นางช่วยพระเอกไว้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกับการได้ไปอ่านคัมภีร์ที่หอสดับคลื่น นางมาจากเป่ยหมานะ เป่ยหมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นอีกประเทศหนึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าตามนิยายช่วงแรกๆเขาบอกว่าเป็นผู้ชายด้วยนะ แต่ว่าเป็นผู้ชายที่สวยมากๆ ก็ถือว่าเป็นสหายของพระเอก ในซีรีส์ก็จะมีบทในช่วงแรกๆ แล้วก็ไปโผล่อีกทีท้ายเรื่อง คิดว่าในภาค2เนี่ยน่าจะมีบทเยอะกว่านี้ ดาราที่มาแสดงเนี่ยชื่อว่า Zhang Tian Ai ผลงานก็มีเยอะเหมือนกันนะทั้งพวกหนังพวกละครแล้วก็ทีวีโชว์อะไรพวกเนี้ย คะแนนโหวตก็อย่างที่บอกตีคู่มากับอันดับที่ 3 ซึ่งก็คือเจียงหนี ช่วงแรกๆเนี่ยเจียงหนีนำมาด้วยซ้ำแต่ว่าพอนับไปเรื่อยๆเนี่ยคะแนนก็ค่อยทิ้งห่างออกมา รวมแล้วได้คะแนนไปถึง 791 คะแนนเยอะมากนะทั้งที่โผล่มาไม่เยอะ บทบาทเนี่ยเหมือนอย่างกับว่ามีมาแค่เพื่อให้พระเอกเนี่ยยืมดาบไปใช้ เพราะว่านอกนั้นไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าความสวยเนี่ยตราตรึง ออกมาไม่นานคนก็จำได้ แล้วก็ได้ไปอยู่ถึงอันดับที่ 2 และแน่นอนว่าอันดับที่ 1 ก็คือ ชิงเหนียวนะสาวใช้คนสวยอีกคนของพระเอก นางเนี่ยทั้งเก่งทั้งสวยทั้งเท่แล้วก็จงรักภักดีมากๆ คนนี้ตัวจะติดกับพระเอกตลอดเวลาเลย เรียกได้ว่าเหมือนเป็นเงาของพระเอก บุคลิกเนี่ยค่อนข้างจะเงียบๆเย็นชาพูดน้อย แล้วก็ไม่ได้ตามใจพระเอกนะ แต่ว่าถ้าพระเอกมีภัยเมื่อไหร่ นางนี่แหละจะเป็นคนแรกที่ออกไปปกป้อง นักแสดงที่มารับบทก็คือติงเสี่ยวอิง ผลงานก่อนหน้านี้ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันก็คือ มาจากเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ก็ผมได้ทำคลิปรายละเอียดของติงเสี่ยวอิงไปแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปเปิดดูได้ คะแนนโหวตต้องบอกว่าโหนำลิ่วแบบลอยลำมาแบบสบายๆนำมาตั้งแต่ต้นยันจบ และคะแนนเนี่ยห่างจากคนอื่นมากๆ แม้แต่อันดับที่2นะคะแนนยังห่างเกือบ500คะแนนน่ะ นั่นก็คือได้ไปทั้งหมด 1,286 คะแนนโคตรเยอะ แบบว่าโหนำโด่งคนเดียวเลย ก็นอกจากจะหน้าตาดีเนี่ยบทก็ส่งด้วยคนก็เลยชอบกันเยอะ เอาล่ะทั้งหมดนี้ก็เป็น 10 อันดับสาวๆจากเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะ ที่พวกเราเนี่ยโหวตกันเข้ามา ใครทายถูกกี่อันดับบ้างก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ ผมเนี่ยทายถูก2อันดับแรก แล้วก็เดาได้ด้วยว่าชิงเหนียวจะต้องนำห่าง แต่ว่าอันดับที่3เนี่ยตอนแรกผมคิดเป็นนู่นเลย คิดว่าน่าจะเป็นแม่นางเฮอเฮอหรือเปล่า เพราะว่าเห็นนางเนี่ยน่ารักดี คนน่าจะชอบเยอะ ปรากฏว่าไปนู่นเลยอันดับที่7ส่วนพี่หญิงรองอันนี้ผมคาดการณ์ไว้แล้วว่าจะต้องมาแรงกะว่าไม่ที่4กับที่5นี่แหละ ส่วนนางเอกตอนแรกผมคิดว่าอันดับจะต่ำกว่านี้นะ ที่ไหนได้คะแนนเนี่ยตอนแรกเนี่ยนำจิ้งจอกขาวมาด้วยซ้ำยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมลงคะแนนด้วยนะ มากันเพียบเลย ผมนี่นั่งกันนับคะแนนอยู่อย่างนานเลยแหละ แต่ก็สนุกดีนะ ตอนนับเนี่ยก็ลุ้นไปด้วย มันก็มีการแซงกันไปแซงกันมา เอาแหละคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ